ตายแล้วโปเตโต้เก็บไปแล้ว
โปเตโต้อย่างโกอ่ะ
ออกแต่เช้าเราแม่งแม่งฉันไม่เห็นอะไรเลย
ลากมันมาประหารดิ
เนี่ยอยู่ห้องในสุดเลยเนี่ยอยู่ห้องในสุดเลยเนี่ย
โหลโหล
มอบตัวมอบตัว
มอบตัวมอบตัว ออกมาออกมาตำรวจล้อมหมดแล้ว ได้ยินไหม ล้อมหมดแล้วครับออกมาครับออกมาครับ
ขัดขืนจะถูกวิสามัญนะครับ ห้ามใช้อาวุธเด็ดขาด
สวัสดีครับ
ห้ามใช้อาวุธเด็ดขาด อ่ะอยู่ไหนวะ ไหน
พวกเราสักเก้าคนสิบคนนะ ราคาทองเมืองนะครับตอนนี้
บัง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 
ห้ามขยับห้ามขยับ
ห้ามขยับครับ
คุณมีสิ่งที่จะไม่พูด
ไม่อยู่
เฮ้ยอย่า
ไอ้
ไปตีเขาทำไม
มันหมอบจริงเหรอ
โอ้ใครตีมันวะตายเลย
ครับโปเตโต้ไม่งั้นเดี๋ยวผมยิงมั่ว
อินไว้คน
หาหัวหาหัว
เฮ้ยใครตีมาโอ้ยโดนอีกแล้ว
หาหัว
อินไว้โปเตโต้ด้วย
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วเฮ้ยใครตีกูว่ายิงนะเว้ย